New Channel สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง New Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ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 วันนี้จะมารีวิวเครื่องของเรานะคะ เครื่องของเราเครื่อง อันนี้เป็นรุ่น A รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นเอ่อ iPhone นะคะ เป็นรุ่น iPhone นะคะ เป็นรุ่น iPhone เดี๋ยวเราเข้าไปที่ไลน์กัน วันนี้เราจะมาสร้างกลุ่มกันนะคะ เดี๋ยวขอดูก่อน อะไรเนี่ย เอ๊ะอะไรเนี่ย นี่คือกลุ่มเพื่อนของเรานะคะ เดี๋ยวต้องสวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างกลุ่มนะคะ คือการสร้างกลุ่มเนี่ย กดตรงนี้ กดตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาลูกศรไว้ให้ แล้วก็กดที่ Open Chat นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาวง เดี๋ยวเราจะมีตัวอักษรไว้ให้ดูนะคะ และเดี๋ยวสร้าง Open Chat เลยนะคะ กดเดี๋ยวเราจะมีอันนี้ให้นะคะ นี่มันจะมีเครื่องหมายบวกนะคะ และเราก็เขียนว่า กลุ่ม กลุ่มอะไรดี กลุ่มแจกของใน ในซีบิโต้เนาะ ใน ซี บี ใน ซี บี ใน ซี บี อะไร ในซีบิโต้นั่นเองนะคะ เอ้ย ในซีบิโต้ เดี๋ยวเขาเนี่ยจะเพิ่มเป็นหัวใจนะคะ หัวใจ คำอธิบาย อะไรดิ เอ้ยมีแต่คนไลน์มาเขาแบบอะไรวะเนี่ย กำลังล่อนอนยีเจียวหมอเขาไม่รู้อะ เดี๋ยวเรามา อันนี้ก็เลยดีกว่า อืม อื่นๆอะ อืมใส่ว่าอะไรดีอะ โอ้ยเดี๋ยวอันนี้ค่อยมาทำนะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำให้ดูนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปมาคลิปหน้ามาทำให้ดู พอนึกไม่ออกว่าจะคิดอะไรดี พี่เก๋ตัวจริงเหรอใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาลองฟัง เอ้ยทำไมไม่ได้ยินเสียงเลยอะ
เอ่อแล้วน้องๆมาทำอะไรคะแฟนคลับเนาะใช่ไหมแฟนคลับ
เฮ้ย เดี๋ยวตอบก่อนค่ะ ไม่ ตกใจ หรอ ที่ ได้ เจอ
ขอชื่อคนเจ็บขอชื่อคนเจ็บให้พี่มึงดิ
ตัว จริง
เออ ยัง
แกล้งแกล้งแกล้งกัน
นะ
แกล้งนะคะทุกคนแกล้งนะคะ
กำลังพิมพ์ อ่าเราขอขอพี่ก่อนแล้วกัน
อายุเจ็ดจ้า
ขอขอแต่ชื่อก่อน
อายุเจ็ด ไม่ใช่พี่เกดตัวจริงนะ สิบขวบจ้า
นาย พิเชษฐ์ชอช้างสมสาย
ไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่ค่ะ
ชอดาน
ก็ถ้า ใครอยากมาดูช่องเราไปดูได้เลยนะ
เสร็จแล้วใช่ไหมพิมพ์เสร็จแล้วใช่ไหม อ่า เอาเอาเอาชื่ออะไรชื่อบ้านเลขที่ให้พี่หน่อย
หรอคะ ติดตาม พี่ยัง โดนแกล้ง เดี๋ยวค่อยมาดูก่อน เดี๋ยวพี่ดูกลุ่มอันนี้ก่อนเดี๋ยวไปดูกลุ่ม กลุ่มอะไรวะกลุ่มกลุ่มกลุ่ม กลุ่มร้านทำพวงกุญแจ กลุ่มร้านทำ พี่เก๋เลิกกับพี่ไปใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เป็น เพราะ
ใช่ค่ะเลิกแล้วเลิกกันแล้วแล้วก็ ไม่มีแฟนแล้วเลิกกับอี ไอ้นั่นแล้วนะ ใช่ กับอีไอ้ผม
อย่าดูเลย
มีเลยไม่มีเลย
ไหนขอดูหน่อย
มันอกหักนะใครจะเอามั้งอีเหี้ย อีเหี้ยนี่ ไม่รู้ไม่รู้ มันทำให้รถมาจุดไอ้ควาย
คิดว่ามันเท่
มีปัญญาอ่อน ฮะ
แกล้งคนนะทุกคน เฮ้ยส่งข้อความเสียงกันมาเยอะมากเลยอะอ่ะเดี๋ยวต่อไปอันนี้ดูในไลน์แล้วนะเดี๋ยวพี่ไม่อยากให้ดูในเฟซนะคะทุกคน เออประวัติการดู YouTube พี่ก็ มีแต่พี่อาจูมาค่ะอาจูมา อาจูมาคือเขาเนี่ยจะชอบดูอะไรแบบนี้นะคะ มันดูสดใส ดีนะคะ นี่เขาชอบดูอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้คือช่อง นะคะ อันนี้คือช่องของเรานะคะ อันนี้คือช่องของเราอุ้ยมีคนติดตามสองร้อยสิบสี่คนแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยเนอะอันนี้คือหน้าของตัวเองนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราเนี่ย มาดู TikTok กันเลยนะคะ นี่เขาก็จะเล่นเกมประมาณนี้แอปนี้เขาก็จะแอป CapCut เนี่ยเขาก็จะเอาไว้ตัดช่องนะคะ เดี๋ยวให้ดู ก็จะเอาไว้ตัดช่องนะคะ เพราะช่วยติดตามกันเยอะๆด้วยนะ เพราะเขาเนี่ยจะได้ซื้อกล้องใหม่สักทีไม่ใช้แต่โทรศัพท์ถ่ายนะคะ ไม่เคยใช้กล้องเลย งั้นวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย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 วันนี้ไม่เห็นหน้านะคะเพราะนี้หน้าสดบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบาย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  กดติดตามให้เราถึงสามร้อยด้วยนะ